อยากลองซื้อหวยออมสินหรือสลากออมสินเพื่อลุ้นโชคลุ้นเงินล้านกับเขาบ้าง ต้องเริ่มต้นยังไง คลิปนี้ค่ะสูงวัยใจแซ่บชวนมาศึกษาข้อมูลและวิธีการซื้อสลากออมสินที่ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ไม่ต่างจากซื้อหวย พร้อมเคล็ดลับการซื้อสลากออมสินให้มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกงวดมาบอกกล่าวกันนะคะ ส่วนเพื่อนชาวสูงวัยท่านใดที่เคยซื้อไว้ประจำอยู่แล้ว คอมเมนต์มาบอกเล่ากันหน่อยได้ไหมคะว่าท่านเคยถูกรางวัลอะไรกันบ้าง ก่อนไปติดตามท่านที่ชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สลากออมสินหรือหวยออมสินถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะ ที่นอกจากจะเป็นการออมเงินแล้วเนี่ยยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลทุกเดือนอีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นมาดูกันนะคะว่าหวยออมสินหรือสลากออมสินคืออะไร หวยออมสินหรือว่าสลากออมสินเป็นผลิตภัณฑ์สลากออมทรัพย์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการออมเงินจากธนาคารออมสินในระยะยาว โดยผู้ฝากเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยตามอัตราที่กำหนด พร้อมมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทุกเดือนคล้ายหวยเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่ซื้อสลากออมสินได้เนี่ยจะต้องมีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของธนาคารออมสินก่อน บางท่านอาจงงค่ะว่าบัญชีฝากเผื่อเรียกคืออะไรนะคะ บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นั่นเองค่ะ เหมือนกับธนาคารทั่วไปค่ะ เพราะเมื่อสลากครบอายุแล้วนะคะ ธนาคารจะโอนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก ส่วนการซื้อสลากก็จะมีทั้งแบบที่เป็นกระดาษกับแบบสลากดิจิทัลนะคะ ซึ่งแบบที่เป็นกระดาษสามารถซื้อผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขา แต่ถ้าจะซื้อสลากดิจิทัลต้องซื้อผ่านแอป MyMo ของออมสินเท่านั้นค่ะ สำหรับขั้นตอนในการซื้อสลากดิจิทัลทางออนไลน์มีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. ค่ะ ไปที่สาขาของธนาคารออมสินสาขาใดก็ได้ บอกเจ้าหน้าที่ว่ามาสมัครและมาลงทะเบียนสลากเพื่อเปิดใช้งานสลากดิจิทัลนะคะ 2. ดาวน์โหลดแอป MyMo และกดเข้าไปในแอป 3. คลิกไอคอนสลากดิจิทัลเพื่อทำรายการซื้อสลากดิจิทัล 4. ค่ะ ระบุจำนวนที่ต้องการซื้อสลากดิจิทัล 5. นะคะ กดเลือกบัญชีที่ต้องการโอนเงิน และ 6 ค่ะ ยืนยันข้อมูลการทำรายการเพียงเท่านี้เองค่ะ ก็สามารถซื้อสลากออมสินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สลากออมสินมีกี่ประเภท แต่ละประเภทได้ลุ้นรางวัลเท่าไหร่ ปัจจุบันค่ะสลากออมสินมีการเปิดขายสลากออมสินอยู่ 3 ประเภท คือสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี สลากออมสินพิเศษ 2 ปีแบบกระดาษ และสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 2 ปีนะคะ โดยแต่ละประเภทมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี หน่วยละ 20 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนนะคะ เป็นเวลา 12 เดือน รางวัลที่ 1 มูลค่า 3 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ สลากออมสินพิเศษ 2 ปีแบบกระดาษ หน่วยละ 100 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นเวลานานถึง 24 เดือน รางวัลที่ 1 มูลค่า 5 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ สลากออมสินพิเศษดิจิทัล 2 ปีนะคะ หน่วยละ 100 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลานานถึง 24 เดือน รางวัลที่ 1 มูลค่ารางวัลละ 5 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆค่ะ สำหรับการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ 2 ปีทั้งแบบกระดาษและแบบดิจิทัลนะคะ จะออกทุกวันที่ 1 ของเดือนค่ะ ส่วนรางวัลสลากดิจิทัล 1 ปีจะออกทุกวันที่ 16 ของเดือน ส่วนเงินรางวัลและดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาจะไม่เสียภาษี และเมื่อฝากครบอายุนะคะ จะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัติค่ะ หากอยากถูกรางวัลทุกงวดต้องทำยังไงนะคะ สำหรับสลากออมสินที่เปิดขายทั้ง 3 รุ่นที่ว่ามานี้ แต่ละรุ่นจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลเลขท้ายทุกเดือน เมื่อท่านซื้อสลากถึงขั้นต่ำตามจำนวนหน่วยที่ธนาคารกำหนด นั่นก็คือสลากดิจิทัล 2 ปี และสลากออมสินพิเศษ 2 ปีแบบกระดาษ ควรฝากขั้นต่ำ 1,000 หน่วยจำนวนเงิน 100,000 บาท จะทำให้ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวทุกเดือนค่ะส่วนสลากดิจิทัล 1 ปีนะคะ ควรจะฝากขั้นต่ำ 10,000 หน่วย จำนวนเงิน 200,000 บาท ก็จะถูกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวทุกเดือนค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ซื้อสลากน้อยกว่าขั้นต่ำจะไม่มีโอกาสถูกรางวัลทุกเดือนนะคะ เพียงแต่มีโอกาสน้อยกว่า ทั้งนี้ค่ะการถูกรางวัลก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ซื้อว่ามากหรือว่าน้อยเพราะผู้ที่ซื้อจำนวนหน่วยน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสถูกรางวัลที่ใหญ่กว่า หรือว่าถี่กว่าได้เช่นกันค่ะ เรียกว่าต้องอาศัยดวงเป็นตัวช่วยจริงๆค่ะ และถึงแม้ว่าหลายท่านนะคะ จะมองว่าตอนนี้เงินรางวัลของสลากออมสินและดอกเบี้ยที่ได้รับจากการฝากครบระยะเวลาน้อยลงจากเดิมมาก จนไม่น่าจูงใจให้ซื้อ แต่ถ้าเรามองว่าวัตถุประสงค์ของสลากออมสินก็คือการออมเงินค่ะ ซึ่งมีเงินรางวัลเป็นผลพลอยได้และยังเป็นการเสี่ยงโชคที่ไม่เสียเงินต้น แถมได้ลุ้นเงินล้านทุกเดือนค่ะ ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่ถูกรางวัลเลย แต่เงินต้นของเราก็ยังอยู่ แทนที่จะเอาเงินไปซื้อหวยใต้ดิน ซึ่งถ้าซื้อแล้วไม่ถูกเงินเราก็สูญไปเปล่าๆค่ะ สู้เอาเงินมาซื้อสลากออมสินจะดีกว่าใช่ไหมคะ และเมื่อไหร่ที่เราสะสมเงินออมจากสลากออมสินมากพอแล้วนะคะ จะขยับแบ่งเงินเนี่ยไปลงทุนในรูปแบบอื่นๆ ที่เรามองว่าคุ้มค่ากว่าก็ได้ค่ะ ขอให้ชาวสูงวัยใจแซ่บโชคดีถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ